สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคำศัพท์ประจำสัปดาห์ ในหน่วยการเรียนรู้ รอบรู้ น้ำดินหินทรายค่ะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์คำว่าอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
Water.
น้ำ
Soil.
ดิน
Rock.
หิน
Sand.
ทราย เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกหนึ่งครั้งนะคะเด็ก
Water.
ๆ น้ำ
Soil.
ดิน
Rock.
หิน
Sand.
ทราย สำหรับสัปดาห์นี้ก็หมดเวลาลงไปแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์ประจำสัปดาห์กันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ